ก็เหมือนว่าตรงนี้เป็น พื้นที่เซฟโซนของผมครับ คือสวนหลังบ้านนี่แหละครับ ผมทำไว้เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เข้ามาผ่อนคลาย ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่แบบสงบๆครับ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับ ไก่ ที่เราเลี้ยงไว้ครับ ก็เพลินดีครับ ทำให้ชีวิตเรามีพลัง มีแรงที่จะ ต่อสู้ ไปเรื่อยๆในวันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ศูนย์สี่นาฬิกาศูนย์แปดนาทีครับ ตีสี่นั่นแหละครับ ของวัน พุธที่สิบเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้รู้สึกว่าผมจะตื่น เช้าเป็นพิเศษครับ ผมตื่นมาตั้งแต่ ช่วง ตีสามสามสิบหกนาทีครับ ตื่นขึ้นมาทำนู่นทำนี่ แล้วก็ เดินเข้ามาในสวนครับ มาเอาถ่านครับ ผมก็เป็นคนเอาถ่านครับ <laughs> มาเอาถ่านจะไปก่อไฟครับ ผมเก็บถ่านไว้ในโอ่งครับ เพราะว่า ตอนแรกอยู่ใน ถุงปุ๋ยเอาไปวางไว้ ปวกมากินครับ ปวกมาขึ้นถ่านครับ ใครบอกว่าปวกไม่กินถ่านไฟก็รู้สึกว่าจะ ไม่ใช่ซะทีเดียวครับ <laughs> นี่ครับมีแต่รอย รอยดินครับ รอยดินที่ปวกเอามาหุ้มถ่านไว้ครับ แต่ว่า ผมก็เอามาเทไว้ในโอ่ง หาฝามาปิดไว้ ก็ยังใช้ได้ครับ ก็คือเวลาก่อไฟเขาก็จะ ไหม้ไปทั้งดินทั้งถ่านนั่นแหละครับ ไก่ขันพอดีครับ <laughs> พอโจรตื่นเลยครับ อาจจะรำคาญผมก็ได้ครับ มาทำอะไรกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่แถวนี้ครับ ตีสี่สามสิบสองนาทีแล้วครับ ดวงจันทร์ยัง ส่องแสง อยู่บนท้องฟ้าครับ ยังไม่ได้ลาลับไปไหนครับ บริเวณ รอบๆก็ยัง มืดๆขมุกขมวยครับ ผสมผสานกันมาก็ทำให้ผม สามารถที่จะ พอมองเห็นพื้นครับไม่ต้อง ไม่ต้องส่องไฟฉายครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะมืดๆอยู่ครับ ไฟเริ่มลุกแล้วครับ <laughs> จริงๆแล้วก่อไฟ ผมไม่ได้ ก่อแบบ ใช้ความสามารถสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ผมเอาถ่านใส่ตะแกรงแล้วก็ไปตั้ง ที่หัวเตาแก๊สครับ เปิดแก๊ส ให้ไฟ ติดที่ถ่านครับแล้วค่อยเอามาวางที่เตาอั้งโล่อีกทีนึงครับ สองขั้นตอนครับแต่ตอนนี้ ผมเอา ฟืน ไก่ก็เริ่มขันครับผมเอา เอาฟืน ที่ไม่ใช่ถ่านครับมาวาง ใส่ลงไปด้วย ไฟก็เลยลุกโหมแบบนี้ครับ ดูแล้วก็สวยงามดีครับได้บรรยากาศ อากาศก็เย็นๆครับตอนนี้ผมแค่อยากได้บรรยากาศ ช่วงกลางคืนครับ ภายในสวนตอนเช้าๆแบบเช้ามืดเลยครับ อากาศ หนาวๆครับจริงๆแล้วอยากให้หนาวกว่านี้ครับ ก็กองไฟผิงก็คงจะได้บรรยากาศแต่ว่าตอนนี้ ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ อาจจะมีน้ำค้าง พรมลงมานิดๆหน่อยๆครับ ไม่ถึงกับเป็นหมอกครับ ก็ได้แต่ดูคนอื่นเห็นคนอื่นเขาไป เที่ยวในสถานที่ หนาวๆครับ ตามภูเขาตามแม่น้ำประมาณนี้ครับ ไปดู ดูหมอกครับดูทะเลหมอกประมาณนี้ครับ ดูแล้วก็น่าสนุกสนุกดีครับแต่ว่าผมก็ได้แต่ดูคนอื่นนั่นแหละครับตัวเองก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ในสวนก็พยายาม สร้างบรรยากาศให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าแค่จะอยู่ในบรรยากาศสวนที่ตัวเอง สร้างไว้ก็ มีความสุขดีครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ไปว่าคนที่เขาไปเที่ยวแล้วไม่ดีนะครับไปเที่ยวก็ดีครับมีโอกาสแต่ว่า ถ้าเราไม่มีโอกาส แบบนั้นเราก็พยายามที่จะ หาบรรยากาศ ใกล้ๆตัวครับ ทำให้บรรยากาศสดชื่นแล้วก็ จินตนาการนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ผมก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านมากกว่าครับ พออายุเยอะขึ้นก็อยากจะอยู่บ้าน อยากจะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ทำนู่นทำนี่อยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกว่าสบายใจครับ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บางทีเราก็ไปมาเยอะแล้วครับ ช่วงที่ ช่วงหนุ่มๆครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ หาความสุขอยู่ที่บ้านตัวเอง มันจะยั่งยืนกว่าครับ ในความคิดของผมนะครับ แต่ว่าสำหรับคนอื่นที่ชอบไปอีกแนวหนึ่งก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าคนเราการใช้ชีวิตความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่ากันครับ แนวทางของใครของมันครับ ความสุขก็เกิดจากความชอบในแบบของใครของมันอีกนั่นแหละครับ หลายๆคนพออายุเริ่มมากขึ้นก็จะเริ่มหาเซฟโซนให้กับตัวเองครับ ผมเองก็เหมือนกันครับ พออายุเยอะขึ้นก็พยายามที่จะหาที่ที่ตัวเองอยู่แล้วสงบแล้วก็สบายใจครับ อยู่ไปเรื่อยๆครับ ตามประสาคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละครับ ตื่นเช้าเกินครับ เป็นประวัติการครับในการตื่นเช้าของผม ที่เข้ามาในสวนครับ ตอนนี้บรรยากาศสวนก็คงมองไม่เห็นอะไรครับ แถวอีสานเรียกว่าเห็นพ่อพุ่มภูครับ <laughs> มองอะไรไม่ชัดครับ เพราะว่ายังไม่มีแสงครับ ยังไม่มีแสงแดดขึ้นมาครับ มีแต่แสงจันทร์ก็นวลผ่องครับ ถ้าเรามองไม่คิดอะไรมากก็สบายตาดีครับ แสงจันทร์ โดยเฉพาะคืนจันทร์วันเพ็ญครับ ก็พามาดูกองไฟนี่แหละครับ <laughs> ในสวน สาเหตุที่ผมก่อกองไฟก็นึกถึงย้อนอดีตครับ ตอนที่อยู่แถวอีสานครับ หน้าหนาว ตื่นขึ้นมาตอนเช้าตรู่ครับ ช่วงเช้าๆครับ หนาวๆ อากาศเย็นๆ ก็จะมานั่งจี่ข้าวจี่กันครับ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้กี่ทุ่มกี่ยามแล้วครับ ตีอะไรแล้วก็ไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็นั่งพร่ำอยู่คนเดียวในสวนนี่ครับ ฟังเสียงบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เสียงนก เสียงไก่ประมาณนี้ครับถ่านเริ่มแรงแล้วครับ สีแดง มีไฟลุกด้วยครับ <laughs> ผมก็จะย่างเลยครับ ก็ลงทุนก่อไฟตั้งแต่เช้าครับ เพื่อที่จะย่างข้าวจี่ปั้นเดียวนี่ครับ เขาเรียกอะไรข้าวจี่ก้อนเดียวครับ แต่อีสาน เรียกเป็นก้อนครับ เป็นปั้นครับ ปั้นข้าวจี่ แต่ถ้าเป็นที่ลาว ข้าวจี่ก็คือขนมปังนั่นแหละครับ ต้องคอย พลิกกลับบ่อยๆครับ เพราะว่าไฟแรงมากครับ เดี๋ยวจะไหม้ ผมเองก็มองไม่ค่อยเห็นครับ ข้าวเหนียว ที่ปั้นเป็นข้าวจี่ก็ แดงไปเหมือนถ่านเลยครับตอนนี้ ผมชอบกินไม่ไหม้ครับ กินแห้มๆนั่นแหละครับ ไม่ว่าทำอะไรครับ <laughs> ชอบกินถ่านครับ เคี้ยวถ่าน ถ่านก็เป็นคาร์บอนนั่นแหละครับ กินเข้าไปก็คง ไม่เป็นอะไรมากมายครับ แต่ว่าถ้าเป็น เป็นเนื้อเป็นไขมันที่ ที่ไหม้ที่อะไรก็ อาจจะอันตรายนะครับ ตาม ตามที่แพทย์เขาว่ามาครับ แต่ว่าที่ผมกินไม่ไหม้ส่วนมากก็จะเป็น ข้าวจี่พวก เม็ดมะขามคั่วประมาณนี้ครับ ชอบทำให้ไม่ไหม้ครับ แล้วก็มาเคี้ยว รู้สึกว่า บางทีก็ คนบางคนไม่ชอบครับ จะขมครับ แต่ว่าผมเคี้ยวมันดีครับ <laughs> เคี้ยวง่ายเลยครับ ถ่านเยอะมากครับ น่าเสียดายครับ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาย่าง เสริมไปอีกครับ อาจจะเป็นไข่ก็ได้ครับ ไข่แม่กุมภาครับ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่หนาวมาก แต่ว่าผมอยู่ข้างๆเตาถ่านข้างกองไฟก็ไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่ครับ คงจะเป็นที่อากาศรอบๆข้าง เขามีความเย็นครับ ผมต้องส่องไฟแล้วครับ ไม่งั้น เดี๋ยวจะมองไม่รู้เรื่องครับว่า ข้าว ไหม้หรือยังครับ นี่ครับ พูดยังไม่ทันขาดคำครับ <laughs> เหลืองกรอบเลยครับ เผลอไม่ได้ครับ ถ้าไฟแรงๆแบบนี้ครับ จริงๆแล้วเขาต้องย่างไฟอ่อนๆครับ ก็ยังนั่งฟังเสียงไก่เสียงนก เสียง หมาเห่าอยู่ครับ ในสวนครับ ช่วงเช้าๆครับ ยังไม่สว่างครับ นั่ง ย่างข้าวจี่ครับ จี่ข้าวจี่อยู่ในสวนนี่แหละครับ นั่งอยู่คนเดียวครับ เริ่มจะหอมแล้วครับ เริ่มจะมีกลิ่นไหม้ครับ ผมเริ่มจะร้อนมือแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ควันขึ้นแล้วครับข้าวจี่ผม สุกไม่เท่ากันครับ ตรงไหนที่ โดนไฟเยอะก็จะก็จะไหม้ไปก่อนครับ ส่วนที่ตรงไหนที่ ไม่โดนไฟเท่าไหร่ก็ ยังสวยงามอยู่ครับ นี่ครับ ผมต้องถอยข้าวออกจากไฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ย่างนานไปเดี๋ยวจะไหม้ครับ เดี๋ยวผมจะหาไข่มา มาย่างครับ มาปิ้งนั่นแหละครับ บางคนเขาก็ชอบข้าวจี่ที่ทาไข่ครับ สมัยผมอยู่แถว อีสานครับ ช่วง เป็นเด็กครับ เวลามีบุญข้าวจี่ครับประมาณนี้ครับ พ่อเขาก็จะลุกขึ้นมา ก่อไฟแล้วก็ ย่างข้าวจี่ครับ เอาไปวัดครับ เอาไป ถวายพระครับ เขาก็จะทาน้ำตาล ผสมน้ำตาลครับ น้ำตาลเป็นก้อนนั่นแหละครับ น้ำตาลที่เป็นก้อนแดงๆครับ น้ำตาลอ้อยประมาณนี้ครับ ผสมกับไข่แล้วก็ เอาชุบกับข้าวเหนียวแล้วก็จี่ครับประมาณนี้ครับ ทุกวันนี้ก็มีครับแถวตลาด เวลาผมกลับบ้านครับ แถวอีสานครับเขาก็จะมี ข้าวจี่ที่ชุบไข่ครับ แต่บางที ผมก็ไม่ค่อยชอบครับ เพราะว่าเวลาเย็น เวลาเขาข้าวเย็นแล้ว เขาจะเหม็นคาวไข่ครับ ต้องกินร้อนๆครับ กินกับแจ่วบองประมาณนี้ครับ ก็จะอร่อยครับ แต่ว่าเขาจะ ชุบไข่ ใส่พวกรสดี ผสมรสดีพวกเกลือประมาณนี้ครับ จะไม่มีรสหวานครับประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ ส่วนผมก็ ชอบข้าวจี่ โรยเกลือธรรมดานี่ครับ บางทีก็ ข้าวจี่ล้วนๆครับ ไม่ไม่ได้โรยอะไรเลยครับ นี่ครับกรอบดีครับ <laughs> เอาไข่มาย่างครับ ไข่แม่กุมภา ผมต้มไว้ครับ เขาบอกว่าไข่ปิ้งถ้าเกิด บางทีถ้าย่างไม่เป็นเขาก็จะแตกครับ ถ้าเอาไข่ดิบมาย่างครับ วิธีแก้ก็คือ ต้มให้สุกก่อนครับ แล้วค่อยเอามาย่างครับ เขาก็จะ ไม่แตกครับ เพื่อเพิ่มความหอมแค่นั้นแหละครับ ข้าวจี่ผมก็ สุกไหม้พอดีครับ <laughs> ไข่ถ้าย่างไฟแรงเกิน สังเกตดูเปลือกเขาก็จะไหม้ครับ <laughs> ไม่ใช่แต่ข้าวจี่ครับ ทุกอย่างไหม้ไปหมดครับตอนนี้ ถ่านแรงเกินครับ เดี๋ยวผมจะร้อนครับ <laughs> จะเอาไข่ครับ ห่างๆไฟนะครับ เราแค่อังๆให้เขาอุ่นๆแค่นั้นแหละครับ เพราะว่า ถ่านไม่ใช่ครับ ไข่เขาสุกมาเลยครับ ย่างเพื่อเอาบรรยากาศแค่นั้นครับ เพื่อให้ไข่เป็นไข่ปิ้งครับ จะได้หอมๆครับ หอมถ่านประมาณนี้ครับ ส่วนข้าวจี่ไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะ กรอบพอดีครับ สำหรับผมครับ ด้านข้างยังไม่กรอบเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าไม่เกินก็จะแข็งครับ จริงๆแล้วข้าวจี่ถ้า ถ้าทำ หนาเกิน บางที ก็ไม่อร่อยครับ ต้องทำให้ บางพอดีพอดีครับ ถ้าบางมากก็จะแข็งไปครับ ต้องให้กรอบนอกนุ่มในประมาณนี้ครับ ของผมหนาประมาณ หนึ่งเซนครับ น่าจะกำลังพอดีสำหรับผมครับ กัดเข้าไปก็ กรอบนอกนุ่มในครับ มาไว้ที่จานดีกว่าครับ จานก็ เลอะเลอะ เลอะจานผมเหมือนเลอะ เลอะละอองถ่านที่ปลิวมาครับ แต่ว่าพอจับดู รู้สึกว่า จานจะชื้นๆครับ เหมือนมีน้ำขังน่าจะเป็น น้ำค้างครับที่ หยดลงมา เดี๋ยวผมจะเอาข้าวจี่มาวางไว้ ที่เดิมครับ ที่ข้างเตาไฟนี่ครับ ให้เขาอุ่นๆไว้ครับ ถ่านก็เริ่มจะ มอดแล้วครับ ก็คงไม่ไม่ไหม้ เท่าไหร่ครับตอนนี้ ถ่านกำลังพอดีครับ น่าจะเป็นละอองน้ำค้างจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าที่ใบ มะเขือเทศ มีหยดน้ำเกาะครับ ตามใบไม้มี หยดน้ำครับ เต็มไปหมดครับ น้ำค้างคงจะแรงน่าดูครับ แต่ว่า เรามองไม่เห็นครับ เพราะว่าอากาศ เพราะว่ามันมืดครับ เหมือนเอาน้ำมาพรมครับ ตามใบไม้ ตามดอกไม้ครับ ดีที่ผมใส่หมวกมาครับ เพราะว่า ไม่งั้นหัวคงเปียกครับ อาจจะไม่สบายก็ได้ครับ น้ำค้าง รู้สึกว่าเวลาพูด สังเกตที่ปากครับ จะมีไอ ควันพ่นออกมาครับ เหมือน เหมือนอยู่เมืองหนาวครับ เหมือนอยู่ แถวที่มีหิมะตกครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้ตีห้าสามสิบสองนาทีแล้วครับ ผมนั่งย่างอยู่คนเดียวในสวน ภรรยาตื่นขึ้นมา เขาก็เอา ปูนาครับ ปูดองในน้ำปลาครับ เอามาให้ย่าง ผมก็ได้ของมาย่างเพิ่มครับ ก็คือปูนานั่นเองครับ หอมดีครับ หอมน้ำปลาครับ จะไม่เค็มครับ จะออกรส หวานๆหน่อย เขาน่าจะปรุง ปรุงน้ำใส่น้ำตาลมาด้วยครับ ซื้อมาจากงานเกษตรนั่นแหละครับ ย่างแค่สามตัวก็น่าจะพอครับ ปูนา หอมๆ ข้าวจี่ ไข่ย่าง <laughs> ไข่ปิ้ง ครบสูตรครับ ศูนย์หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับตอนนี้ ท้องฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วครับ พามาดูบรรยากาศสวนผักที่หน้าบ้านครับ กับดอกกุหลาบ สวยๆครับตอนนี้ มีกระหล่ำดอกด้วยครับ เริ่มจะใหญ่ขึ้นทุกวัน พริกหวานก็มีหลังจากที่เมื่อเช้าผมตื่นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่ครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษครับ ตื่นมาก็เดินเข้าสวนครับ มาหาอะไร มาก่อไฟย่างข้าวจี่ได้นะครับ ไม่ใช่หาอะไรครับ <laughs> มาย่างปูย่างไข่ครับ จนสว่างครับ จนถึงตอนนี้ครับ ก็รดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยครับ พอเริ่มจะสว่างผมก็มาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในสวนให้เรียบร้อยครับ ก็พอจะมองเห็นบรรยากาศของสวนได้ชัดเจนขึ้นครับ มะเขือเทศ เริ่มจะสุกเต็มไปหมดครับ ดอกไม้ สีสันก็สดสวยอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับมะเขือเทศซูลาลีโน ผมเก็บกินทุกวันครับ กินไม่หวาดไม่ไหวครับตอนนี้ เฉพาะผมนะครับ <laughs> ก็คือไม่ได้ดกขนาดนั้นหรอกครับ ก็แค่ปลูกไว้พอกินสำหรับตัวเองนั่นแหละครับ มีอยู่ต้นเดียวครับ เป็นฝีมือของภรรยาครับนี่ครับ ส่วนค้างเป็นฝีมือของผมครับ และคนที่เก็บผลผลิตไปกินก็คือผมอีกนั่นแหละครับ เตาย่างข้าวจี่ ย่างปู ย่างไข่ ผมก็ยังอยู่นี่ครับ พอเริ่มมีแสงแดดบรรยากาศสวนผมก็จะดูสดใสสดชื่นขึ้นครับ สวนหย่อม ก็ ยังดูดีอยู่ครับ เมื่อวานตอนเย็นผมเดินเข้ามา เห็นตัวอะไรยาวๆครับดำๆครับ เลื้อยผ่านเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เลื้อยเข้าไปตรงมุมนู้นครับ น่าจะเป็นงูครับ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ แค่มองตามก็ไม่รู้เข้าไปไหนครับ ถ้าเราเข้ามาเคลื่อนไหว เคาะนู่นเคาะนี่ทำให้พื้นที่มีการเคลื่อนไหว ขยับสับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ เขาก็คงไม่มาอาศัยอยู่ครับ วันนี้รู้สึกว่าจะสดชื่นเป็นพิเศษครับ ผมไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ครับ เหมือนจะนอนไม่หลับครับเมื่อคืน นอนตั้งแต่สี่ทุ่มครับเมื่อคืน ตื่นมาก็ประมาณตีตีสองตีสามครับ ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่าครับ ตื่นมาก็นอนไม่หลับครับ ก็เลยลุกมาทำนู่นทำนี่มา มานึ่งข้าวครับ อาจจะเป็นกังวลครับ เพราะว่าเมื่อวานแช่ข้าวเหนียวไว้ครับ ตอนเย็น ก็เลยพะวงว่า จะตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะมานึ่งข้าวเหนียวแต่เช้าครับ แล้วก็มาทำข้าวจี่ประมาณนี้ครับ ก็เลยทำให้ผมนอนแล้วก็ตื่นเช้าครับ เหมือนความคิดจะปลุกตัวเองครับ ความพะวงความกังวลนั่นแหละครับ กังวลกลัวจะลุกขึ้นมานึ่งข้าวเหนียว จี่ข้าวไม่ทันประมาณนี้ครับ น้องเมย์ก็กำลังคึกครับ กำลังเป็นวัยรุ่น เขาน่าจะอยากจะมีมีแฟนครับ มีเมียครับ <laughs> ผมอาจจะหาแฟนให้เขาสักตัวครับ ตัวสองตัวประมาณนี้ครับ หรือว่าสามตัวครับ ดูก่อนครับ ต้องหารุ่นที่น่าจะใกล้เคียงกันครับ ถ้าเอาตัวเล็กมาเกิน เดี๋ยวก็คงโดนจิกครับ สงสารเขาครับ อยู่ตัวเดียว ส่วนพ่อโจ้นเขาก็มีครอบครัวแล้วครับ มีเมีย มีแม่กุมภาก็คงไม่เหงาเท่าไหร่ครับ น้องเมย์นี่สิครับ กำลังเป็นหนุ่มครับ เดียวดายครับ อยู่ตัวคนเดียว หันมาดูสวนผักผมด้านนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เริ่มจะโตขึ้นเรื่อยๆครับ มะระขี้นกก็เริ่มจะ จะเลื้อยครับ ดูสดใสขึ้นครับ เริ่มจะมีดอกครับ เล็กๆนี่ครับ จากที่ตอนแรกเหลืองๆแก่นๆครับ ต้นนี้ก็ยัง ก็ยังเหลืองอยู่ครับ ก็พยายามที่จะบำรุงให้ดูดีขึ้นครับ มะเขือเทศก็เริ่มจะใบเขียวขึ้นครับ ส่วนตรงนี้ครับ เหลือแต่ตอครับ ผมตกใจครับ นึกว่าหอยทากมากิน แต่ว่านึกขึ้นได้ว่าผักกาดขาวที่ผมเอามาปลูกไว้ตรงนี้ครับ เมื่อวานตอนเย็นผมปล่อยไก่ออกมาครับ น่าจะเป็นแม่กุมภาแล้วก็พ่อโจรครับ มาช่วยกันจิกครับ ใบกำลังกำลังแตกงามนะครับ ผักกาดขาวแต่ว่าตอนนี้เหลือแต่ตอครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่กอครับ เรียบร้อยครับ ต้องรอให้เขาแตกมาใหม่ครับ เขาน่าจะชอบกินผักกาดขาวครับ ชอบกินผักครับ ไก่ มะเขือเทศผมตรงนี้ก็เริ่มโตครับ มีเพิ่มมาสองลูกครับ สามลูกครับ สรุปแล้วก็คือต้นนี้มีสี่ลูกครับ นึกว่าจะไม่มีครับ เหมือนกับแตงนี่แหละครับ ผม เข็มขัดสั้นครับ คาดไม่ถึงครับ <laughs> ไม่นึกว่าเขาจะมีลูกครับ เห็นต้นเล็กๆ ก็ปลูกไว้เพราะความสงสารครับ เห็นเขาแค่แค่แกนๆ โดนทิ้งทิ้ง ทิ้งขว้างครับ ผมก็เลยเก็บมาดูแลรักษา แต่ว่าในที่สุดเขาก็มีลูกมาจนได้ครับ ก็เป็นลูกเล็กๆ น่ารักดีครับ ผมก็จะพาชมบรรยากาศสวนส่วนตัวผมแบบนี้แหละครับ ทุกวันครับ เพราะว่าในโลกของผมตอนนี้ก็มีแต่บ้านกับสวนนี่แหละครับ ที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดครับ นี่มะเขือครับ ขวดน้ำหยดผมก็เติมน้ำเรียบร้อยครับ เมื่อเช้า เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะอยู่ได้กี่วัน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยหยด ผมอาจจะไขวาล์วเข้าแน่นเกินไปครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับครับ นาข้าวผมก็ต้นข้าวกำลังโตครับ มีอยู่สามต้นครับ ก็เหมือนว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เซฟโซนของผมครับ คือสวนหลังบ้านนี่แหละครับ ผมทำไว้เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เข้ามาผ่อนคลาย ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่แบบสงบๆครับ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับไก่ที่เราเลี้ยงไว้ครับ ก็เพลินดีครับ ทำให้ชีวิตเรามีพลัง มีแรงที่จะต่อสู้ ไปเรื่อยๆในวันข้างหน้าครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ